สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับวันนี้พาเพื่อนคนรักไม้มาที่โรงงานต้นสักเฟอร์นิเจอร์อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยครับ พามาดูตู้สี่เหลี่ยม 4 ลิ้นชัก 4 บานเปิดครับ เป็นบานปีกนกครับฝีมือของช่างจำลองคุ้มน่วมครับ ตู้หลังนี้ก็เป็นของลูกค้า ที่จังหวัดปทุมสั่งทำนะครับ เนี่ยครับ4บานเปิด 4 ลิ้นชักครับด้านในครับนี่ครับ เพิ่งติดบานเสร็จใหม่ๆครับใส่กุญแจเสร็จใหม่ๆครับยังไม่ได้ทำความสะอาดครับก็มาถือโอกาสถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันก่อนครับก่อนที่เราจะส่งลูกค้าเดี๋ยวก็ทำความสะอาด แล้วก็แพ็คแล้วก็ส่งลูกค้าครับ นี่ครับลิ้นชักก็มีด้วยกัน4ตัวครับใส่กุญแจให้เรียบร้อยครับ ด้านข้างก็เนี่ยครับใส่รางให้เรียบร้อยเหมือนกันครับดึงเข้าออก ดึงง่ายครับ เราใส่รางครับใส่กุญแจให้ครับ เนี่ยครับฝีมือของช่างจำลองนี้บอกเลยว่าไม่เป็นรองใครครับ เนี่ยครับ กว่าจะทำตู้แบบนี้ได้บอกเลยนะครับว่าผ่านงานมาไม่ต่ำกว่า 20-30 ปีนะครับ ไม่ใช่ว่าช่างไม้ทุกคนจะทำเฟอร์นิเจอร์แบบนี้ได้นะครับ เนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าปากไม้การปรับไม้ต่างๆครับปรับบานต่างๆครับ วิธีการทำนี้บอกเลยว่า ถ้าไม่มีความชำนาญทำไม่ได้แบบนี้นะครับ รวมถึงช่างสีนะ